ยาย
ไหนจ้า โอ้โหเอ้ยไอ้หนูเก็บตังค์ด้วยลูก
ฝั่งโน้นแกล้งหลับทันนะครับตอนนี้ฮะ
พ่อจ๋า
หลับทันนะครับตอนนี้
ยายจ๋า
หมอบไปเลย
ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง
โอ้โห
ยายทำไมไม่เอาแบงค์สุกล่ะ ทำไมยายเอาแบงค์ดิบมาให้ เขียวปีมาเชียว ยายบอกเอาไปบ่มเอา ต้องแบบนี้ตลอดเลยไหม
ใช่
เริ่ม
เอาละ
เอาละ
ชีวิตกูเนาะ
เอา
โอ้โหไอ้แบงค์สุก
ไอ้กองจะ
ทางโน้นจบแล้วทางโน้นจบแล้ว
ทางไหนครับชูด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปหาเอาทางนี้ เดี๋ยวนะ
โอ้โห
มันกูพิการยังไงไม่รู้อะ
โอ้โหเต็มที่ฮะการแสดงชุดนี้
ท่านใด
เดี๋ยวขออนุญาตลุก
ท่านใด
ขอบพระคุณมาก
โอ้โห
ทางนายก
ขอความกรุณาด้วยนะคะ หากท่านไม่กรุณาเราไม่ปืนนะ
โอ้โหผมไม่ทานครับขอบคุณมากครับ
เงินทุกบาทนะฮะให้
เฮ้ยพระเจ้าเฮ้ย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 
เอาครับ
ขอถามชื่อหน่อยครับถามชื่อหน่อย
เงิน
ชื่อแซ่
เดี๋ยวชี้แจงนะเงินทุกบาทให้กับนักเรียนนะฮะ
ครับ
10% ที่เหลือเข้าผู้กำกับนะฮะ
เรียกพี่เขาบอกว่าอย่าเรียกแม่เรียกแม่เรียกพี่
ฮัลโหลครับ
คุณ
สพรับสิทธิเหรอครับ
มีลูกสาวไหม
โอ้โห
มีใช่ไหม
เอาแล้ว
มี
คุณแม่โฆษณาลูกสาวซะแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับได้ครับได้ครับโอ้
ไอ้หนูเอา QR code ให้คุณแม่หน่อยลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คุณแม่พาลูกสาวหนีไปให้หมด
ได้โอ้มีสแกนด้วย
เฮ้ยเอาจริงเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้คุณแม่บอกสแกนได้ไหม
เดี๋ยวกูหาเลขก่อน
โอ้โห
น่ากลัวมาก
ไอ้หนูการแสดงเองเลิกเลยรอกันเองรอกันลูกเองรอกัน
พอ
สแกนแป๊บสแกนก่อน
ของแท้เว้ย
โอ้โหเอาละของแท้ละโอ้โห
อันนี้ไม่ใช่สแกน QR code แบงค์นะไลน์เท่าไหร่100 บาท
เฮ้ย
ทางไหนครับทางไหนอ๋อโอ้
เฮ้เฮ้คนที่หนึ่งชื่อสมปองคนที่สองชื่อสมปอง
ผมสองรอบแล้วก่อนเฮ้ย
ขอบคุณครับคุณยาย
เดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อนผมสองรอบแล้วผมสองรอบแล้ว
คุณแม่ไหน
เออเอาคุณแม่ก่อนผมสองรอบแล้ว
บ้านอยู่บ้านอยู่ไหน
บอกเลยน่ากลัว
บ้านอยู่ไหน
แต่เองวนไปรอบสามแล้วนะงานเนี้ย ใจเย็น
มิจฉาชีพจะไม่กล้าทำขนาดนี้เลยอ่ะ
เออเองเข้าใจข้ายัง
คอเซ็นเตอร์ยังมีใจอ่ะ คอเซ็นเตอร์ยังมีน้ำใจอ่ะ สองคนนี้ดูสิ
ได้
ฝากด้วยนะฮะสองคนนี้ไม่ใช่คอเซ็นเตอร์นะฮะสแกมเมอร์ทั้งคู่ฮะงานนี้
น่ากลัว น่ากลัวกว่า
ครูเพชรเอาเต็นท์ให้หน่อยจะนอนตรงนี้
มีแม่แม่ท่านไหนสนใจไหมด้านหลัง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 
ไหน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 
ด้านหลังโอ้โหไปให้ไวเลย
เอา โอ้
ไปให้ไวเลยจ้าโอ้โห
ยขอบคุณมากแม่เอ้ย ขอบคุณนะครับคุณแม่
ขอบคุณจ้า
หมดยัง หมดยังฮะ
สัปดาห์หน้า
โอ้โห
ขอบคุณมาก
สัปดาห์หน้าหลานไม่ได้มาโรงเรียนแล้วนะไม่มีเงินมาโรงเรียนแล้ว
เอ้ย พวกนี้หาผู้กำกับตอนเช้าเลยนะสองคนลาสองลาโอ้
โอ้โหตรงนี้ก็มีตรงนี้มี ขอบคุณมากครับโอ้โหขอบคุณมากโอ้โห
ย
พี่ก็มีเอา
ขอบคุณครับ
ดีกูได้แต่ค่าน้ำมันนะเว้ย
เอาแล้วไปทั้งคู่แล้วกลับบ้านให้เรา
มา โอ้โหขอบคุณครับคุณพี่โอ้โห
โอ้โห
ขอให้หล่อๆเหมือนผมเด้อั
ขอบคุณคร บ เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยไหมเก็บตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวกลับเลย
ฮะ
เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจนะครับ ให้ท่าน